ไปมาดิ ออกมา ชื่ออะไรชื่ออะไร เป็นผลประโยชน์ของตัวน้องเองนะ อันนั้นเดี๋ยวไปโรงพัก
สามกับห้า
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นมมาเนี่ย
นั่งลงน้องมาจากไหนครับ เชียงใหม่เชียงใหม่ที่มาช่วยนะครับเอาตรงๆไม่ต้องไม่นั่นนะตำรวจมาช่วย
เขาบอกน้องว่าจะไปทำงานแอดมินกันใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ถูกหลอกลวง ไป เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนครับโดย
นั่งนั่งนั่งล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 ง น้องใจเย็นนะ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวไปรับ ห้องแปดอ่ะ เฮ้ยห้องแปดมาดิออกมาชื่ออะไรชื่ออะไร พรพันธ์เอาโอเคเจอแล้วเจอแล้วพรพันธ์ พรพันธ์นะพรพันธ์ใช่ไหมพรพันธ์พรพันธ์นะหนูชื่ออะไรลูก จริยานะเอาเอาคนห้องเลยโทรศัพท์เก็บโทรศัพท์น้องก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาต เอาแก๊ปค้น
ห้ามล้วงกระเป๋านะครับมืออยู่ข้างนอกนะ
เบอร์ให้
สามกับห้า
เอาเป็นผลประโยชน์ของตัวน้องเองนะ อันนั้นเดี๋ยวไปโรงพักที่ขอตรวจค้น เอาโทรศัพท์นะเก็บโทรศัพท์ไว้ คอยเก็บโทรศัพท์ไว้หมดลูก
เราเป็นแม่บ้านใช่ไหม ไม่ไม่ใช่คนละพัก
ไม่ใช่ค่ะ
อ่าไม่เป็นไรเรา
บอกแล้วเขาไม่ฟังเลย
เดี๋ยวเราก็รอข้างนอกก่อน เดี๋ยวเรา
ความสะอาดอยู่ห้องนู้น
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอข้างนอกก่อนเพราะตอนนี้เราไม่รู้ว่าใคร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องมาจากไหนครับ เชียงใหม่เชียงใหม่ เชียงใหม่เลยมาทำไมลูก เอาตรงๆพี่มาช่วยพี่มาช่วยนะครับเอาตรงๆไม่ต้องไม่นั่นนะตำรวจมาช่วย น้องกำลัง
ของคนขับ
หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันน้องจะข้ามไปฝั่งนู้นถูกไหมครับ ถูกไหมครับ ก็เขาเขาบอกน้องมาเพื่ออะไรมาตรงนี้เพื่ออะไร มาทำไมครับ มาทำงาน พวกพี่มาช่วยถ้าน้องไม่ให้ข้อมูล
เขาบอกน้องว่าจะไปทำงานแอดมินกันใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ
ไปงานแอดมินเป็นงานพวกนี้เปล่า
น้อง
เกี่ยวกับคอม
พี่อะมาช่วย
เรากำลังจะเป็นเหยื่อตำรวจมาช่วยเรา
ตำรวจมาช่วย
เรารู้ไหมว่าสิ่งที่เรากำลังจะข้ามไปเราจะไปเจออะไร
เออนะ
เราจะต้องไปอยู่แก๊งค้ามนุษย์แก๊งคอลเซ็นเตอร์
เอาเดี๋ยวค่อยไม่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 นั่นเดี๋ยวไปคุยกันที่โรงพักนะเดี๋ยวไปเอาหนูไปเอา